กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะผมวันนี้ผมมาเป็น อ่ามารีวิวเป็นตัวละคร บุกถล่มโอนิงาชิมะยุทธัตคิดนะครับ เป็นตัวละคร หนึ่งในสามบุกโอนินะครับ เป็นตัวละครที่ trait ถือว่าดี ที่สุดในสามบุกแล้วละ ในสามบุกกันนะ น่าจะใช่นะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ trait skill ของตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ อ่าเพิ่มความเสียหายนะครับ จากการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าและระยะเวลา เอ่อ อะไรวะเนี่ย และระยะในการซัดปิวนะครับ อ่า knockback นั่นแหละครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติอ่าทีมตัวเองนะ บางบางส่วนของการโจมตีปกติจะไม่ติดตาม ไปทางไปทางศัตรูนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown skill สองเร็วขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะ ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill สองจะฟื้นฟูเลือดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสียหายที่ได้ความเสียหายที่ได้รับลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และโจมตีเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิไม่แสดงผลซ้ำ เมื่อโดน ศัตรูซัดปิวนะครับ เมื่อศัตรูทำให้เรากระเด็นนั่นแหละ ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ อันนี้เป็น trait boost นะ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ limit break มันไม่ใช่ trait boost ก็ถูกแล้วนี่หว่า boost trait อะ พวกฉันจะไปตามเส้นทางของ ของตัวเองนะครับ skill ที่หนึ่ง สร้างความเสียหายนะครับ ให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกล ในขอบเขตที่กำหนดนะครับ และทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับ จะมีผล knockback ให้ศัตรูด้วยนะ หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลา หนึ่งนะครับ skill นี้เมื่อเลเวลห้านะครับ จะเพิ่มผลลดความเร็วเคลื่อนที่ให้ศัตรูด้วยนะครับ skill นี้นะเมื่อเลเวลห้าพลังโจมตีจะอยู่ที่หกร้อยสิบห้านะครับ แล้วก็มี knockback นะ ลดความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็ พายุโลหะคลื่นแม่เหล็กนะครับ skill สอง สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางนะครับ ในขอบเขตที่กำหนดนะครับ อ่า และมีผล knockback เอ่อและ ยังทำให้เกิดเขตที่มอบอัตราความเสียหายนะครับ อย่างต่อเนื่องให้ศัตรูในระยะกลางนะ ในขอบเขตที่กำหนดนะครับ และระยะเวลาที่กำหนดนะ ความเสียหาย จะเปลี่ยนตามพลังชีวิตของศัตรูนะครับ อัตราความเสียหายจะไม่รับผล เพิ่มความเสียหาย เมื่อ critical หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวนะ ในระยะเวลาหนึ่งนะ skill นี้เมื่อเลเวลห้านะ พลังโจมตีน่าจะโดยรวมนะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะ มีผลซัดปิ้ว พลังชีวิตสูงสุดความเสียหาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown อยู่ที่สามสิบเก้าวินาทีนะ ตัวนี้เป็นสายโล่สีแดงแต่เป็น boost โจมตีนะครับ ตัวนี้เหรียญน่าจะใช้เป็นทางเกาะกับเลือดน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ trade เอ่อ ตัวละครนะครับเป็น sup tank ยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่หนึ่งใน Challenge Battle กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเกมแรกมาอยู่ที่อาราบัตตาช่วงกลางคืนนะครับ ตัวละครคิดตัวนี้จะเป็นตัวละครที่แพ้ทางยามาโตะนะครับเพราะว่า ยามาโตะเวลาโดน การโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเขาจะฟื้นฟูเลือดขึ้นมานะครับ คือโดนไฟท่วมอาคาอินุเลือดไม่ลดอ่ะ โดนหิน อุกกาบาตรอบตัวคิดเลือดก็ไม่ลดนะครับ เป็นตัวละครที่แก้ทางคิดได้โดยสมบูรณ์แบบ แล้วก็ โดนลูฟี่โอนิงาชิมะต่อยรัวๆเลือดก็ไม่ลดเหมือนกันนะครับ แต่ยามาโตะจะแพ้พวกตัวตัดเลือดนะ แพ้แบบฟี่รอรอโอนี่อะไรเงี้ยครับ ตัวที่มีตัดเลือดนะ แต่ว่าสถานะไฟของยามาโตะน่าจะไม่ ไม่ฟื้นฟูเลือดนะเพราะมันจำกัด damage นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยเราสายโล่นี่หว่าเราจะวิ่งไปกันละ เพื่อนทำไมนายยึดของเราละเพื่อน เดี๋ยวยืนกันธงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไปทางกันธงบี ไม่ใช่บีดีดี ถ้าเป็นอะไรก็ธงบีมากเลยเนี่ย กันดีแล้วค่อยไปกันธงกลางนะครับ เอ่อ ต่อยไปก่อนแล้วกันครับ อย่าให้เขาได้ยึดนะ พายุมาครับ ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เห็นไหม เอา ชิงธงไปห้าธงซะละ ยังไงครับเนี่ย ไม่ทันหรอก เราไม่ได้ทำอะไรเลยเกมนี้ นี่มันอะไรกัน ไวไปหรือเปล่า ยามาโตะ เอ็ม วี พี นะครับ เกมแรกถือว่ามาเดินเล่นอุ่นเครื่องเหรอ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สองกันเลยดีกว่าเกมแรกไม่มีอะไรเลย โอเคครับผมเกมที่สองมาอยู่ที่เรดโรซ่านะครับ อ่าฝั่งเรามียามาโตะอีกแล้วนะ ฝั่งนู้นมีแชงค์นะครับโรเจอร์แล้วก็ยามาโตะเหมือนกัน อ่าแล้วก็ตอนต้นคลิปผมลืมนะครับผมลืม อ่า Merry Christmas ครับผม คือตอนนี้ผมอัดมันเป็น วันที่เท่าไหร่วะวันเนี้ย วันที่ยี่สิบห้านะมันยังไม่ถึงเที่ยงคืนนะ แล้วก็เมื่อเมื่อเช้านี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้ Merry Christmas ตอนเช้านะ ก็ถือว่าเป็น Merry Christmas ย้อนหลังแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้คงได้ลงพรุ่งนี้เช้า แต่ตอนอ่านยังไม่ถึงยังไม่ถึงเที่ยงคืนนะโอเคปะ มันอยู่ที่ประมาณห้าทุ่มนะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะจะคริสต์มาสจะเลยละ อย่าอย่ามาโตะอย่าใจเย็น ครับ เราจะไม่ให้ใครเขายึดทั้งนั้น แล้วทำไมธง อีไม่มีคนยึด นี่นะครับก้อนหินเห็นไหมเมื่อกี้ เขาจะเด้งเลือดเรามาทันทีเลยนะ ตีไปครับตีไปตีไปเงียบทำไมวะเราอะ แล้วมีอะไรแจ้งเตือนก็ไม่รู้นะ ต่อย เพื่อนต่อยซะก่อนนะ เราก็ พยายามอย่าไปใช้ skill กับเขาแล้วกันนะ ครับ ตีตีตี ธงแรกมีคนยึดแล้วนะ ผมลืมดู minimap แล้วก็ยึดฮะ เรามีเหล็กอยู่ไม่ค่อยมีคนมาทำอะไรเราอยู่ละ แล้วก็คิดตัวนี้นะเป็นคิดที่ แพ้ทาง อ่าเลลี่นะสูง เพราะว่า ไม่ทันหรอกเรียบร้อย เกมนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ต่อยไปก่อน ก็คือโดนปาด ไม่ทันหรอกหน้า ครับ ตีตีตี เรียบร้อยครับผมเกม ที่สองก็จบไปอย่างรวดเร็ว จบไวโพด อาจจะเป็นคลิปที่จบไวเกินไปหรือเปล่า โอเคครับผมเกมที่สามก็มาอยู่ที่เดดโรซ่าเหมือนเกมที่แล้วเลย อ่ารอบนี้น่าจะตึงมืออยู่นะฝั่งนู้นมีโรเจอร์นะ ฝั่งเรานี่มี อี เอ็กซ์ นะ อ่า ห้าหมื่นเก้าพันนะครับทีมเรา แต่รอดูค่าพลังทีมเขาครับ ห้าหมื่นเก้าพันเหมือนกัน อ่า พี โอ เอ็น เนี่ย เห็นชื่อพี่บุกเมื่อกี้ พี โอ เอ็น นึกว่า พี ดี เอ็น ไปฮะ ยึดจริงๆเราต้องยึด ธงแรกนะนี่ เขาวิ่งไปยึดซะละไม่เป็นไรนะ ผมยึดยากเองด้วยล่ะ เดี๋ยวเรากัน พื้นแค่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปข้างๆนี้ก็ได้ครับ คือบิ๊กมัมเขาไม่ได้ฟื้นเกตธงไง อย่า ไม่โดนนะ เอา เอาเมื่อกี้ไม่โดนไม่ใช่เหรอ เว้ยเว้ยเว้ย คิวนะเรามีอุกกาบาต เรานี้ไม่มีละ เออเฮือ เลือดไม่ลดอ่ะ สายล่อตีกันเองอ่ะ ถ้าไม่พึ่ง skill อ่ะ ตีธรรมดานี่เลือดลดยากมาก เพื่อนเขาคิดไปแล้วฮะ เฮ้ยชับ อุ้ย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 โอ้โห คาตี้เป็นเปอร์เซ็นต์เลื่อนนะ ต่อยไปกันเป้ง คือมันดีเลยฮะเน็ตเป็นอะไรอ่ะ ตีตีตีเออเอาไม่ครับ ไปเร็ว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  ล่าสุดคือเน็ต delay มาก delay สุดๆอ่ะ เอามาเลยครับเด้งเลือดสวนกันไปมาดิ ตายหนึ่งด้วยไม่รู้ใคร ตายครับตาย เอามาดิโรเจอร์ เรียบร้อยโรเจอร์ก็ตาย อ่าเพื่อนช่วยได้ทันนะ ต่อยครับ เดี๋ยวแต่เราไปยึดบ้างดีกว่า ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย โอเคนะ เดี๋ยวกันเพื่อนแล้วกัน ตีตีตี เรียบร้อยครับตาย ไปยึดเร็วเพื่อนไปยึดเร็ว ยึดแล้ว ก็มาเลยครับ เราจะไม่แพ้ กันแน่ เออเฮือ ยืนตียืนตีเดิน ไม่รู้เราอยู่ในธง เราอยู่ในธงก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วฮะ เฮ้ยแย่ละ เรียบร้อยครับเกมที่สามก็ชนะอีกแล้ว เอามันทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย พี พี ด้วยเกมที่สามสุดท้ายของเรานะ อัดไปกี่นาทีเนี่ย สิบถึงไหมเนี่ย ไม่เป็นไรฮะเกมเกมไวไวโคตรเลย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนจบคลิปนะ แล้วก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม